มาพบกับ YeeHaaH ครับกับ Summoners War แล้วเราวันนี้จะมาดู replay เด็ดๆกันดีกว่า เวลาเข้าไปในเกมปุ๊บ เราเลือก best ปุ๊บนะ นี่ดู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 แต่ละอัน มันจะมีเกมของส่วนใหญ่จะเป็นเกมของพวกดาวแดงนะ ดาวแดงก็คือการันตีคุณภาพอยู่แล้ว เดี๋ยวคนนี้เรารู้จักกันดีกว่า เอางี้ดีกว่าวันนี้เราจะมาดูนี่ มาเชียร์คนไทยหน่อย ชินจังนะครับ <laughs> เจอกับทูทีดาวิลูกอมเด้งออก เดี๋ยวมดขึ้นครับ ช้าช้าเน็ตช้าเครื่องช้า มองสันไฟผู้น้ำโอ้โหพูดไม่ทัน สันลมบายเย็กไฟ จันน้ำคู่เทพลม ฟักขาวโอ้ฟักขาว พูดไม่ทัน ไม่เป็นไร มาดูเลยเกมมัน มองชกเลยเป็นฉากชกรูดเกตใบสันรูดเกตเฮ้ยใครว่าชินจังอะชินจังเป็นใบสันไฟนะใจเย็นๆดูศาสตร์หมู่เว้ยชินจังโหด โหดลดลด speed สองตัวสามตัวสองตัว ไปแล้ว ชินจัง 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 จะชนะไงวะเนี่ยจะดีเคเนี่ย ถามจริง ดีเคนี่ตอนนี้แบบถ้าจะเป็นอมตะแล้วฟันข้าม damage ไม่หนักนะคุณชินจังอาจจะต้องเหนื่อยหนัก เหนื่อยหนัก เหนื่อยหนักดันไม่ไป ลดเกตไม่ไป อุ้ยแต่ไม่กลัว เขามาคู่แบบ คู่น้ำอยู่ stun ไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่กลัวหรอกแต่มัน damage ไม่ไปอะดิ ดู โดนลูดปืนละ ลูดปืนชินจัง ชินจัง โดนชกชินจังชินจังเราหลับไปแล้ว ถือว่าเก่งกาจใช้ได้ซีซั่นนี้สองแดงไปสู้ๆต่อ มาโอ้โหนี่คนไทยเราต้องเชียร์คนไทยมา คุณโอสอง love โอ หรือที่ to love to love to love มาดูเกมเบาๆของเขามัน To Love กับเกมเบาๆของเขาศึกนี้จะเบาสำหรับเขาไหม อ่า To Love วันนี้เล่นสายบอมนะจัดหนักจัดเต็มเลย ดี เค น้ำ ดาพื้นฐานมาก กักแสงมืดไว้หน่อยไม่อยากโชว์ไพ่ตายฉับฉับฉับเอาละ เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อลมติดสตันไปแล้ว พัดแตกเกาะ ดี เค อุ้ย ดี เค สายอะไรเนี่ยเลสร้อยเปล่า อุ้ยจับจับจับโอ้โห ไหลไหมไหลไหม ทุกทีฝั่งข้ามติดบิวหมด ทำไงดี มันกระโดดย้ำอย่างเดียวแล้วย้ำย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไม่สนใจไม่สนใจเขา ปล่อยเลยปล่อยเมกุมิปล่อยไป เขาจะสู้ยังไง ซาจุโอ้โหออลมไม่ได้เล่นแต่ไม่เป็นไรมีดีเค นิ่งไหม ดีเคไม่ให้กลัวอะไรฝั่งตรงข้ามไม่ให้มี damage ก็ โดนไปครึ่งหลอด ครึ่งหลอดเปล่าเดี๋ยวรู้กัน นะ น่าจะเหนื่อยหน่อยเพราะฝั่งตรงข้ามติดบิวตลอดตอนนี้ พัดแสงพัดแสงจะทานไหวไหมเพราะบลูนสวิป จะไหวไหม โอ้โห เอาอะ เอาอะทูเลิฟจะใช้ปาฏิหาริย์ของดีเคป่ะ มันก็ <laughs> ดีเค โดนดิฟไปสองรอบแล้ว หวานฉ่ำแล้วหวานฉ่ำแล้วอย่างนี้ หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ ดีเคเลือดจะหมดแล้วดีเคยังไม่ได้ยังไม่ได้ออก ฝีไม้ลายมือเท่าไหร่ นะ โดนซอยจุซอยจุดีเคโอ้โห ทูเลิฟตึงๆเลย เอาเลยใช้สูตรแฮกเลยตีทีเดียวตายหมู่ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ ทำใจไว้ก่อนแล้วกัน สภาพการไม่น่ารอด ไปแล้วทูเลิฟไม่เป็นไรแพ้เกมนี้เกมหน้ามีใหม่สู้ๆครับ ต่อไปคนไทย โอ จี ซี พี พี เดี๋ยวต้อง add favorite ก่อน พี พี ดีกว่า เรามาดู replay พี พี กันดีกว่าอ้าวอย่าหายตัวไปดิ หายตัวเฉย <laughs> คนนี้ได้เป็นตัวแทนเมืองไทยนะครับไปแข่ง แต่เสียดายไม่ได้เข้ารอบโอ้ถ้าได้แข่ง World นี่รับรองกิ๊กการ์ด พี พี ใช้คู่เทพกับออมมืด โซเนียลิงลิงน้ำของเขาแล้วก็เมกุมิ กูจะปราบยังไงรู้กัน ใครไปกว่าก็ได้เริ่มก่อน โอ้โหโพไซดอน ศาสตร์ แล้วค่อนข้างจะเหนื่อย ค่อนข้างจะเหนื่อย โอ้โหลิง ลิงแทบจะนอนแล้ว อออไม่เนเมไหล ไหลเลย อเราไหลเลย โอ้โหวันนี้นี่ไม่ใช่โชคของคนไทยเลยพีพีไม่เป็นไรเกมหน้ามี ว่าคุณมิสโล คนไทยนะ ดูดิมาเราจะไม่ดูสถิตินะว่าใครชนะใครนะ เราดูแล้วสามสามไฟนะ สามไฟนี้คนไทยยังยังไม่ได้แต้มเลยนะ อุ้ยดูอีกฝั่งหนึ่งเกาหลีสองมิ้นซีซั่นนี้สองแดงเถื่อนจัดจัด ด้วย combo ระเบิดหมู่ เจอกับแพนด้ามืดเมตา แล้วเขาก็มากับลิงน้ำ ชับชับชับเอาสามพันกว่าแรงใช้ได้ เอาวะโดนบอมไปแล้วหนึ่ง หนึ่งตัวเอ้ย resist เฮ้ยทำไมวะ ทำไมลิงมัน resist ดีขนาด จับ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 โอ้โหแพนด้าดอกละเก้าพัน เลิกเล่นเลยดีกว่าไหม อุ้ยเลือดเกือบหมด ไม่เป็นไรเขามีฮิว แทง โอ้โหซีซาร์ดมา แต่ไม่เหลือ เอาอะสองต่อสามลงบอมไปก่อน ขอลันรอบก่อน นึกไปเกิดใหม่โอ้โหมิสโลนี่ถือว่าเข้มมากเข้ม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  ไปจ็อบ สวยงามจัดไปคุณมิสโลได้แต้มไปเยี่ยมทำได้ดีไปเกมต่อไปเลย ม็อกค่า ไม่ดูดาร์ฟเลยนะ ก่อนเรื่องไม่ดูดาร์ฟ ทำไมไม่ดูดาร์ฟไม่ไม่ดู replay ของตัวเองก็เล่นห่วยไง <laughs> ไปดูคนอื่นเขา ดูเขาก่อน นะโอเค combo ฝั่งซ้ายคนจีนชื่อ <laughs> ชื่ออะไรตั้งชื่อยากชื่อม็อกค่าม็อกค่าใช้ combo ลิง ลิงน้ำ โอ้ใช้ได้นะ สัตว์พับพับพับโอ้โหแต่โดนลบแหลก ลบแหลกและแจกโชคนั่นบาเย็กไหลไหมแต่ขีดเดียวจะฟังเหรอ ชุบขึ้นมาใหม่ โอ้โหบาเย็กเอ๋ยบาเย็กฝั่งตรงข้ามไม่ติดสตันเลย ไม่สวยไม่สวยแล้ว โอ้โหฮิวปุ๊บปับปุ๊บปับ ดูอิด เอาว่าไปเจอเวฟสองไหวไหม ไปเลย ทรงไม่สวยเท่าไหร่ ม็อกค่าโดนบาเย็กเล่นสตันหมู่ แล้วเขาจะชนะยังไงเจอเกมนี้ น่าจะใช้ปาฏิหาริย์ของลิงน้ำแล้วล่ะ ลิงน้ำ ลิงน้ำมีปาฏิหาริย์ไหม ฝั่งตรงข้ามไม่มี อี เอ็กซ์ นะไม่เป็นไร เดี๋ยวดู อีโก้ อีโก้ ซัดเรียบเลย แต่มันก็ยังถึกๆอยู่นะ เอาอะเอามันรีเต็มแล้ว เจริญพรแล้ว ต้องใช้ทางแก้เหมือนเดิม รอจังหวะรอจังหวะได้ ได้สับเกตนะครับสับเกต ตบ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 โอ้ยอีกขีดเดียวดูมันฮิวแรงจัง แถมติด เอ็กซ์ ไอ้บ้า ไอ้บ้า โอ้โหนั่นเลสอยู่ resistance เหลือๆว่ะเหลือๆว่ะ ไม่ไม่ back ว่ะไม่ comeback ว่ะเฮ้ย อันดูอีกเปล่า อือหือ มัน มันเอาซะแล้วพี่ พี่ เขาตื่นอีกรอบนึง บายเย็กนี่ฝั่งตรงข้ามเล่นทีมมัมตะป่ะเนี่ย คนจีนชื่ออะไรนะอะไรเป่าๆเนี่ยอ่านออกตัวเดียว เฉียบไหม เฉียบเลยดูดูอิดมันมาอีกแล้ว มันมีฮิวอีกรอบนึงแล้ว สู้ได้เปล่า เอาวะ เอาวะมอคค่า มอคค่าสู้สู้ว่ะ มอคค่ากับลิงลิงน้ำของเขาเราโดนดึงไปซะแล้ว โดนดึงไปซะแล้ว โอ้โหมันขยันเอ็กด้วย ตั้ม โอ้โหไม่ทันไหมทันไหมเล่นเกตสู้ไม่ทัน ไหล ม็อกค่าแพ้อาเป่าไปนะครับ ไม่เป็นไรพยายามใหม่ คนชื่อเป่าแต่ละคนนี้มันโหดจริงๆเลย โอ้โหนี่คู่นี้ ชมซะหน่อยไหม เอาซะหน่อยพี่ปู เจอพี่ปูเจอปลาวานเนี่ย เจอกันโอ้โหปูกับปลาเนี่ยมันเจอกันตีกันตาย คอมโบทูเวลวา วากับอะไร ตัวอะไรวะ <laughs> คลิกดูไม่ได้ ช้อนวะพี่ช้อน อือหือเจอคอมโบแบบสปีดติดเจ็ต วุบแสงซะด้วย ไม่เป็นไรเรามีลีดทูเวลลุยก่อน โอ้โห ฉับฉับฉับ ไหล ปู พี่ปูก็ต้องเหนื่อยหน่อยละ พี่ปูเหนื่อยหน่อยแล้ว เจอ เจอตัวจริงเรื่องปิ้งย่างมาแล้วพี่ทูเวล โชว์ทักษะ โชว์ทักษะยุทธ โอ้โหเพิ่ม cooldown อีกทุบอีก stun อีกไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น stun ไป คือกดหัวไว้ พยายามอย่าให้วูฟมันได้ turn ดูโอ้โหฟาดดอกเจ็ดพัน ตอก ตอก อือหือ เลือดเต็มอีกแล้วยังไม่ทันเริ่มเลยยังไม่ทันเริ่มเลยเนี่ยเกมมันก็เลย เกมนี้มันแบบ เหมือนกลับมาเล่นใหม่อ่ะ ทูเวลจัด จัดปูไป ธรรมดาปลาวาฬมันกินปูเป็นอาหารอยู่แล้ว นี่เอตัวกับจิงยาวไม่ดู มิสโลคนไทยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณโกกุล <laughs> โงโกกุลหรือโงกุลเนี่ย น่าจะโงกุลชินจัง หูคนไทยเราก็แบบ ลงแรงกันใหญ่เลยนะ ขอ refresh ที มีไหม มีคนไทยคนอื่นไหม Easy Baby เอาเรามาให้กำลังใจ Easy Baby คนหนึ่ง Easy Baby Easy Baby คอมโบอะไร เปิดวาไหมนี่นินนิน นินเจอวาแล้ว อู้หูเอโวออมืด หรูหราหมาเห่า ไป จบด้วยทีมบอม บอมรัวๆเลย มาวัดดู นั่นเฉียบโอ้โห บางเจี๊ยบเลย ไม่ติดบอม จะฟังเหรอ ดูมันเลสร้อย เอาแล้ว เอาแล้ว พี่เอ๋ย พี่เอ๋ยอุ้ยฟันมันดอกละสองพัน จะเหลืออะไรไปเล่นเนี่ย จะเหลืออะไรไปเล่นเนี่ย เป็นแบบนี้ วาน้ำอีกโอ้โห พี่ Easy Baby เราจะเหลืออะไรเล่นเนี่ย เขายืนส่องเลยทอเล่นเรียงตัว Resistance เป็นไง เป็นไง แม่นเราแปดห้าเลสเลสเขาสองแสน ม็อกค่า โอ้โห เป็นจังหวะที่ จังหวะเวลาที่ม็อกค่ากำลังไต่แรงรัวๆ ซี ซี ที วี <laughs> ชื่ออย่างเท่ ต้องดูจังหวะกันหน่อย โห ชื่อแบบ <laughs> ตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าจีนครองโลกได้เลยเนี่ย มาแบบเต็มๆอ่ะมีคนจีนเล่น เอาพี่จิงยาวคนนี้โหด พี่จิงยาวตัวจริงวันนี้ จิงยาวพันเก้าตบจิงยาวสองพันล่วงเลย เจอเอตวน โอ้โห เจอสามคู่เทพ กับคอมโบ ฉีกขาและแหกอก จัดไป คอมโบอีหยังเนี่ย กระชากใจก่อน โอ้ติด resistance ล้างเลยไม่รอแล้ว สาดมู พับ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 อุ้ยอ ดูเลย ดูใคร โอ้โหเทพเอ๋ยเทพ เทพเอ๋ยเทพ เหลืออไฟ ยืนอยู่ตัวเดียวแล้ว ออไฟนอตเทิลสตาร์ กระชากใจวัยรุ่น ดอกละสี่พัน บัมโอ้โหบึมบึมบัมบัม combo นี้ เฉียบเฉียบขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดดูดึงดึง เซิร์ฟดึงไม่ต้องเล่นแล้วเจ็ดเอ้ยแปดพันห้า ตุ้ม โอ้โหออไฟไม่ต้องเล่น ออไฟไม่ต้องเล่น เละเลยครับเจอ combo สุดสุดโหด ฉีกขาแล้วแหกอก